ถ้าพูดถึงความขาวใสเนี่ยหลายคนก็มักจะนึกถึง วิตามินซีเนาะวันนี้หม่องมีเซรั่มวิตามินซีสูงนะคะพร้อมกับการรวมสารสกัดจากพืชในกลุ่มส้มเนี่ยค่ะที่ชื่อว่า pinklemon ซึ่งกำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Pink Lemon White Serum นะเป็นเซรั่มอีกตัวที่กำลังฮิตในเซเว่นเลยนะคะคุณสารสกัดที่เป็นนางเอกของสูตรนี้ก็คือ Pink Lemon Extract นะคะเป็นสารสกัดที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูแต่เขากำลังได้รับความนิยมเลยนะซึ่งสารสกัดจากเลมอนเนี่ยค่ะเขาได้จากการรวมกันของ2สารนะคะก็คือ Citrus Lemon Extract หรือว่าสารสกัดจากมะนาวนะและสารสกัดอีกตัวก็คือ Citrus Nobilis Peel Extract หรือว่าสารสกัดจากเปลือกส้มแมนดารินนะคะนอกจาก Pink Lemon แล้วนะคะยังมีสารสกัดจากส้มแล้วก็มะนาวนะที่มาช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของ Pink Lemon ด้วยนะคะคุณเขาก็เน้นช่วยเรื่องปรับให้ผิวกระจ่างใสลดรอยแดงรอยดำรวมถึงต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยหม่องถือว่าคุณภาพเขาคับซองนะเดี๋ยวหม่องให้ดูเนื้อเซรั่มนะคะเนี่ยค่ะเนื้อเซรั่มเขาเป็นสีใสแบบเนี้ยเกลี่ยง่ายนะคะทาแล้วก็ชุ่มชื้นผิวดีมีกลิ่นหอมอ่อนๆของส้มอะค่ะหลังจากทาแล้วแต่งหน้าได้เลยนะคุณไม่เป็นคราบนะตอนแรกอะหมองคิดว่าเขาใส่สารสกัดที่เป็นพืชตระกูลส้มมาหลายตัวแล้วก็ใส่มาเข้มข้นขนาดนี้จะแสบหน้าไหมแต่เวลาทาจริงๆเราไม่แสบเลยนะคะไม่มีอาการคันยุบยิบด้วยทามาสักพักหมองรู้สึกว่ารอยดำที่ข้างแก้มอะที่มันอาจจะมีรอยดำเป็นจุดๆอยู่อะค่ะลดลงหมองแนะนำให้สำหรับคนที่มีปัญหารอยแดงรอยดำจากสิวนะคะคนที่มีปัญหารูขุมขนกว้างรวมถึงคนที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำอยากให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นราคาก็น่ารักมากนะคุณซองนี้49 บาทค่ะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทั่วไปเลยหมองอยากให้คุณได้ลองกันนะคะ Pink Lemon เป็นสาร whitening อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะใครได้ลองแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะ
Solution ใช้แล้วใช้เลย